นี่ครับผลงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะไก่ ทอด KFC ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ที่รักทุกคนครับมาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดไก่ KFCc ครับพี่น้องครับ ไก่ KFC ของเฮาเนี่ยเฮาสิเฮ็ดจั่งใดครับไปได้โคนปีกมาครับนี่ครับพี่น้องครับนี่ครับโคนปีกซื้อมากิโลหนึ่งครับ บัดทีนี้เฮาก็จะมาหมักครับวิธีการหมักคือเฮาจะใส่ ผง ปาปริก้า นะครับผงปาปริก้าใส่เข้าไปในนี้นะครับพี่น้องใส่เข้าไปใส่เพิ่มอีกบ่ครับ พอแล้วครับตอนนี้คือหมักไว้แล้วนะครับ ใส่ผงปาปริก้าเสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยครับผม พริกไทยใส่เข้าไปครับโอเค ใส่พริกไทยแล้วบัดนี้เราสิใส่หยังอีกครับพี่น้อง ใส่น้ำตาลครับน้ำตาล พี่น้องสิบ่เคยเห็นผงปาปริก้านะครับตัวนี้ครับผม เราไปซื้ออยู่ ห้างสรรพสินค้าทั่วไปก็จะมีครับน้ำตาลครับนี่เราใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลพริกไทยผงปาปริก้า ผงปาปริก้าหรือผงบาร์บีคิวก็ได้ครับใส่เกลือนิดนึงครับผม อันนี้เรามีกุ๊กมือหนึ่งมาครับเพราะว่า สั่งมาจาก สหรัฐอเมริกา <laughs> ใส่เกลือบัดที่นี้เฮ็ดจั่งใดครับขั้นตอนต่อไปจะคลุกเคล้าให้เข้ากันครับคั้นให้มันเข้าเนื้อทุกอันนะครับผมสังเกตเบิ่งครับผม นี่ครับใส่ถุงมืออย่างดีเรียบร้อยถูกสุขอนามัย ครับบีบใส่ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง ครับบีบไปเรื่อยๆครับ ครับบีบไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยตัวนี้ยังบ่ทันถือ เอาช้อนออกมาด้วยเอาช้อนมานำครับหลงเว้าได้ครับพี่น้อง <laughs> โอ้นวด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 พวกเรามานวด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 เห็นบ่ครับสีมันก็จะเปลี่ยนแล้วครับนี่เปลี่ยนเป็นสีออกแดงๆครับเปรียบเทียบกับตัวเก่าครับนี่ครับ นี่ครับเขาจะเข้าเนื้อเข้าหนังแซ่บครับพี่น้องถ้าเราเฮ็ดเสร็จลองเบิ่งครับ ขั้นตอนต่อไปนวดทิ้งไว้สักประมาณเราก็ไปแช่ช่องฟรีซปื๊ดไปแล้วครับไปแช่ช่องฟรีซไว้จัก2ชั่วโมงครับมันจะนุ่ม กรอบนอกนุ่มในครับพี่น้องครับนี่ครับปื๊ด โอเคครับเดี๋ยวเจอกันอีกประมาณ2ชั่วโมงครับ ครับผมพี่น้องครับตอนนี้ก็ครบแล้ว2ชั่วโมงครับออกจากตู้เย็นครับเดี๋ยวเราจะไปหมักแป้งกันครับผมไปเจอกันอยู่หลังบ้านครับ ครับตอนนี้เราจะมาหมักกันนะครับมาฮอดหลังบ้านแล้วครับเราจะมีแป้งทอดนะครับสำเร็จรูป ให้หนังมันให้มันกรอบนอกนุ่มในครับผมเฮ็ดเป็นคือ ครับเหมือนไก่ทอด KFC ครับใส่แป้งหลายๆเลยครับพี่น้องครับ โอ้ครับเราจะ มีสูตรวิธีการครับว่าเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวเพิ่นจะเปิดเผยรายการให้เบิ่งนะครับว่าวิธีการเฮ็ดจั่งใด ครับขั้นตอนต่อไปก็คือนำไก่ที่เราหมักไว้แล้วครับจุ่มลงไปในน้ำครับเสร็จแล้วก็มาใส่แป้งคั่นให้เข้ากันครับ เอาใส่ ครับตอนนี้เราก็ชุบแป้งไว้แล้วครับผมรอบที่หนึ่งครับเอาวางไว้ครับ เราสังเกตเบิ่งเราจะเอา ไก่ไปจุ่มน้ำก่อนครับจุ่มเสร็จแล้วก็มาหมักใส่แป้งครับหมักใส่ให้มันทั่วครับอันนี้คือรอบที่หนึ่งครับรอบที่หนึ่ง ปึ๊บ โอเคครับ ครับโชว์ให้เบิ่งนะครับโชว์ให้เบิ่งแหน่ โอเคครับเอาวางลงไปครับ ต่อไปตัวที่สองจุ่มลงไปครับ ใส่เข้าไปเกลี่ยให้เข้าทั่วเกลี่ยให้ทั่วให้แป้งมันทั่วๆครับพี่น้องครับ นี่แหละครับนี่ครับคือรอบแรกเนาะครับเนาะ ปึ๊บรอบแรกบีบให้แป้งมันถือปึ๊บเอาวางลงไปครับเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเบิดล่ะครับพี่น้องจุ่มน้ำเข้าไป ปึ๊บใส่เข้าไป ครับ ครับ โอ้บรรยากาศก็ดีแฮงครับฝนก็ตก <laughs> ครับผมอันนี้รอบแรกนะครับเนาะรอบแรกวางลงไปครับ ใส่เข้าไปให้เบิดครับ ถ้าพี่น้องเห็นตอนนี้แป้งเฮาเบิดแล้วครับเทใหม่เลยครับเทเพิ่มอีกครับผมเทให้เบิดเลยครับ เทแล้วเราก็ค่อยเอากลิ้งไปก็ได้ครับ กลิ้งไก่ไปให้มันทั่ว โอเคครับตอนนี้เหลืออยู่2ชิ้นครับพี่น้องครับนี่คือรอบแรกครับจุ่มน้ำเสร็จก็มากลิ้งครับกลิ้งใส่กับแป้งนี่แหละครับผมให้แป้งมันทั่วๆครับ แป้งมันทั่วๆแล้วเราก็ ไปชุบอีกรอบ2ครับผม ครับรอบที่2ครับใส่แป้งเข้าไปครับผม บัดนี้เราก็จะ เอาไก่ ชุบน้ำอีกรอบนึงครับจับไปปลายมันเขย่าเขย่าอย่าไปจับอันนั้นนะครับเขย่าเขย่าแล้วก็เอามากลิ้งครับกลิ้งเอากลิ้งเอากลิ้งไปกลิ้งไปนั่นแหละแบบนั้นแหละ ปั๊บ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 ใส่ครับผม นี่ให้มันเต็มแบบนี้ครับพี่น้องครับ ถ้ามันถึงน้ำแล้วมันจะดูดแป้งไปหลายครับ เฮาเลี้ยงใส่กลับขึ้นไปหม่องเก่าก็ได้ครับ จังซั่นล่ะครับพี่น้อง ปึ๊บจุ่มจุ่มจับปลายมันครับจับโคนๆไก่ครับจับโคนมัน ปึ๊บเอามากลิ้งมากลิ้งนะกลิ้งกลิ้งกลิ้งไปจังซั่นล่ะครับ กลิ้งไปกลิ้งไปแบบนั้นแหละครับถูกต้องครับเอาให้ทั่วหน่อยครับเดี๋ยวยังเหลืออยู่ตรงมุมตรงนี้นี่ตรงปลายมันนั่นแหละครับ ปึ๊บนี่คือรอบที่2นะครับ รอบที่2ครับพี่น้อง จุ่มไหมครับ จับ กลิ้งกลิ้งอย่าให้น้ำมันเถือกนั่นไปมันจะดูดแป้งไปเสียดายครับ นั่นแหละครับผมถูกต้องตัวที่3ครับผม กลิ้งครับกลิ้งไปกลิ้งกลิ้งกลิ้งพวกเรามากลิ้ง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  <laughs> โอเคโอ้เห็นบ่ครับจับเริ่มจับเป็นไอ้นั่นล่ะครับเป็นริ้มเป็นริ้มแล้วครับผม ต่อไปเหลืออีกกี่ชิ้นนี่เร็วๆจะได้กินตอนไหนนี่ จับโคนมันจับโคน น้ำโดนถุงมือแล้วมันก็ดูดเอาแป้งไปหมดแล้วนี่ เอาเร็วๆเร็วๆ เร็วหิวแล้วครับพี่น้องหิวแล้วครับพี่น้องอยากกินแล้วครับ <laughs> พ่อครัวเร็วๆนะครับเราจะเฮ็ดกันจักเทื่อเนาะครับเนาะ3เทื่อบ่2เทื่อบ่ครับเอา2เทื่อก็พอนะครับแป้งกินหลายก็บ่ดีครับมันสิอ้วนครับ <laughs> เออ พู้นครับโอ้ยอย่าให้มันถูกน้ำหลายครับถูกน้ำแล้วมันก็ดูดไปในถุงมือครับ ต้องเติมแป้งอีกจักหน่อยครับเดี๋ยวให้เพิ่นเติมแป้งอีกครับ โอเคครับเราคลุกแป้งไปเรื่อยๆนะครับ เอา2รอบก็พอนะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งพอเราทำเสร็จนะครับเห็นไหมครับเมื่อเราเปรียบเทียบดูอันนี้เป็น ไก่สดๆที่เรานำมากับตัวนี้ที่เราคลุกแป้งเสร็จนะครับ เราคลุกแป้งเสร็จแล้วครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราจะไปทอดครับอันนี้ เสร็จแล้วครับผมเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งวิธีการทอดนะครับเนาะ การทอดเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิ ฟูนะครับต้องใส่น้ำมันพอสมควรนะครับ
แล้วก็ใส่มือกับมือก่อน
ครับตอนนี้เราก็สิทอดแล้วนะครับเนาะเติมน้ำมันลงไปเลยครับ น้ำมันพืชน้ำมันใหม่ๆเลยนะครับเนาะ ครับมันจั่งสีมันจั่งออกมาสวยครับ กระทะกะดำนิดนึงครับพี่น้องบ่เป็นหยังครับ <laughs> อ้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะตามสภาพธรรมชาติเราครับผมตาม นี่เรา มันใช้งานมาโดนแล้วครับตัวนี้ครับ ตอนนี้เราก็น้ำมันใส่นะครับเนาะถ้าให้น้ำมันร้อนจักหน่อยเฮ็ดไฟปานกลางครับบ่ต้องร้อนหลาย ปรับไฟเบาๆครับ พอดีพอดี ครับ อันนี้ สิมีเสียงดังขึ้นมาแหน่จักหน่อยนะครับน้ำมันก็จะเริ่มเดือดแล้วครับผมแต่ว่าให้มันร้อนกว่านี้จักหน่อยครับปรับไฟแรงๆจักหน่อยเพิ่มนิดหนึ่ง เอาครับผมเราทดสอบน้ำมันครับเอาแป้งลงไปใส่จักหน่อยหนึ่งครับ แป้งเริ่มฟูลอยขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เราทอดไก่ได้แล้วครับ โอเคครับหยิบลงทีละชิ้นครับพี่น้องครับ ค่อยๆวางลงเลยครับเด้อเอาวางลงไปเลยครับค่อยๆจั่งนะครับผมเอาลงมาเลยครับ ครับพี่น้องครับนี่ครับนี่ไก่ KFC เราครับสิเป็นจั่งใดครับ ครับวางลงไปเลยครับซับ สลับเอาทั้งโคนออกนะครับผม โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนวางลงไปครับวางลงไปเลยเร็วๆครับ น้ำมันเดือดแล้วครับผม ผู้ซอยนี่จั่งใดน้อผู้ซอยนี่เร็วๆนะครับ ตรงไหนว่างๆใส่ลงไปเลยครับได้อีกคนนึงครับผม โอ้น้ำมันเฮาหลายอยู่เอามาลงเบิดก็ได้ครับ ค่อยๆค่อยๆวางบ่ต้องอันนี้ครับผมเอาความปลอดภัยนะครับเนาะ โอเคโอเคครับส่วนครับตรงไหนว่างๆเฮาวางลงไปเลยครับ โอ้พอดีครับชุดเดียวกับพอกับเบิดพอดีครับผม ขาไก่ก็ประมาณกิโลหนึ่งครับไอ้โคนปีกครับกิโลหนึ่งครับ พี่น้องครับไฟเฮาก็ปรับเบาๆครับค่อยๆมันก็จะค่อยๆเดือดไปเรื่อยๆครับไก่ก็จะเริ่มสุกครับ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งครับผม ครับผมก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ ตอนนี้น้ำมันกำลังขึ้นครับไก่ก็กำลังเริ่มเหลืองมาเรื่อยๆครับ แล้วเราก็ค่อยๆกลับด้านกันครับกลับอยู่ประมาณเทื่อสองเทื่อครับแต่ว่าให้แป้งอย่าไปโดนมันเรื่อยครับเดี๋ยวมันสิแตกออกจากไข่ มันสิบ่กรอบครับ โอเคครับ ไก่เรากำลังเริ่มเหลืองครับผมกำลังเริ่มเหลืองครับ พี่น้องเห็นบ่ครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะกลับด้านครับ ครับผมตอนนี้ไก่เราเริ่มเหลืองแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งด้านที่ลงไปทอดนะครับ โอ้ครับเห็นบ่ครับนี่ครับเริ่มเหลืองแล้วครับเรากลับด้านค่อยกลับนะครับเนาะทอดจักกลับจักสองเทื่อก็พอครับ ตอนนี้แป้งเราก็กรอบสวยแล้วครับเดี๋ยวไก่มันสิบ่สุกครับ เดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนครับ เนี่ยครับเริ่มเหลืองงามแล้วครับพี่น้อง เอาทางอีกทางหนึ่งลงนะครับเนาะคอยกลับนะครับอย่าให้พลิกแห้งเดี๋ยวมันสิกระเด็นน้ำมันสิกระเด็นครับ เห็นบ่ครับแป้งเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับ นี่คือผลจากการเราไปแช่ตู้เย็นแล้วเราก็เอามาทอดนะครับเอามาทอดแช่ตู้เย็น แป้งเรากับแป้ง ทอดกรอบนะครับหาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับนี่ครับเห็นบ่ครับพี่น้องครับ เริ่มงามแล้วครับ เริ่มเหลืองแล้วครับ นี่ครับพี่น้องครับ KFC ครับแต่ว่าตอนนี้ กลับอีกด้านหนึ่งให้ลงก่อน ให้ไก่มันสุกดีๆครับ นะครับมันจะออกมาสวยงามครับอย่าให้มันไหม้ครับถ้าไฟมันแห้งเราก็ลดไฟลงครับพี่น้องครับ ครับ ค่อยๆเห็นไหมครับ นี่คือกระบวนการเฮ็ด ใจเย็นๆนะครับเนาะ กินของดีต้องใจเย็นๆครับพี่น้องใกล้ความจริงแล้วครับผมเดี๋ยวเรากลับอีกรอบหนึ่งครับตอนนี้ไก่กำลังเหลืองงามครับ ปรับไฟอ่อนๆค่อยทอดไปเรื่อยๆครับมันจะซึมเข้าไปในเนื้อเนื้อก็จะสุก นะครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราก็กลับอีกรอบหนึ่งนะครับกำลังเหลืองงามแล้วครับผม ไก่กำลังสวยครับ สวยงามเดี๋ยวเราพลิกกลับด้านนิดนึงครับ กลับให้มัน สุกทั่วๆกัน ครับครับ นะครับรอบนี้รอบสุดท้ายครับ เอาพลิกกลับทีละโคนทีละโคนนะครับ ให้มัน ทอดให้มันกรอบๆแซ่บๆจั่งแซ่บจั่งนัวครับ คาแต่พริก <laughs> บ่ได้เบิ่งกล้องเอียงนิดนึงครับพี่น้องครับบ่เป็นหยังนะครับเนาะ ครับ นี่นะครับ บางคนอาจจะเบิ่งโอ้จั่งซี้ก็เอามาออกคลิปออกหยัง ก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะบางคนก็เฮ็ดยังบ่เป็นบางคนก็เฮ็ดเป็นแล้วหรือว่าผู้ใดอยากจะติชมติดตามหรือว่าจั่งใดก็ ส่งลงมาในกล่องข้อความก็ได้ครับทางใต้ นะครับก็ยินดีรับฟังความคิดเห็นต่างๆ นะครับเนาะ เฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่งนี่ล่ะครับเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆกินง่ายๆครับ ครับตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้วครับก่อนที่เราจะเอาไก่ออกเราเร่งไฟแรงๆเลยครับเร่งไฟให้มันเดือดแรงๆเลยครับ เพื่อจะให้มันขับน้ำมันที่มันค้างอยู่ในโตไก่นี่ออกนะครับน้ำมันก็จะอัดเข้าไปอัดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไก่ออกนะครับ ออกทีละชิ้นครับตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับเนาะได้ที่แล้วครับผมครับ สวยงามครับเราก็ เอามาใส่ตะแกรงครับให้มันสะเด็ดน้ำมันจักหน่อยครับนี่ตะแกรง ครับผมไก่สวยงามอีหลีครับ เอามาใส่ตะแกรงนะครับเนาะพี่น้องครับใส่ตะแกรง น้ำมันมันไหลออกครับ ครับนี่ครับผมไก่สุกเรียบร้อยนะครับใส่ตะแกรงให้มันสะเด็ดน้ำมันจักหน่อยเราก็จะไปใส่จานนะครับเนาะเราก็จะไปกินกันครับ โอเคครับ ครับนี่ครับผลงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองชิมเบิ่งแป้งนิดหน่อยหนึ่ง อื้อฮืออร่อยจริงๆเลย แซ่บอีหลีบ่มีปฏิเสธครับพี่น้องครับ อื้อฮือ ไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อสู่ลูกสู่หลานกินครับพี่น้องครับ นี่ครับผลงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะไก่ ทอด KFC ครับ สำหรับเมนูมื้อนี้ก็ จบเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ